สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์หนึ่งครับ วันนี้สาวผู้จัดการขอท้าประลองอาจารย์ปู่ครับ พบกับสาวผู้จัดการปรบมือต้อนรับด้วยครับ มากระดานที่หนึ่งครับ วันนี้เล่นกันสามกระดานนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้าน ปะทะกับอาจารย์ปู่จะต้านไหวไหมครับสำหรับ สาวผู้จัดการนะครับ ท่านนี้มาหลายครั้งแต่ว่าแข่งระดับปานกลางนะครับ แต่วันนี้แข่งระดับเซียนเลยนะครับ นะครับฝีมือจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านใดอยากรู้ว่า ระดับอาจารย์ปู่นั้นฝีมือเป็นอย่างไรก็ลอง โหลดไปต่อสู้ดูครับ โหลดโปรแกรมมาประลองดูครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ กระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จะสามารถต้านทานอาจารย์ปู่ได้หรือไม่ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผู้จัดการสาวนะสาวผู้จัดการนะครับ วันนี้ นะครับ กับ ว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับ หมากจะสูสีกันอยู่นะครับ อืม นะครับจะเป็นอย่างไรกระดานที่หนึ่งนะครับ ครับเรามาระวัง ไม่ผลีผลามหุนหันพลันแล่นนะครับ โอ้โหแหลกเลยนะครับ อย่างนี้ก็ มีโอกาสนะครับ สูสีกันครับ นี่นะครับหมากฮอสขั้นเทพตัวจริงเสียงจริง อืม ครับ ต้องระมัดระวังครับสำหรับ สาวผู้จัดการนะครับ อืม เป็นอย่างไรครับวันนี้ โอ้ครับ ต้องระมัดระวังนะครับ หมากฮอตขั้นเทพไว้ใจไม่ได้นะครับ ผลีผามหุนหันพลันแล่นนะพลาดท่าได้ง่ายๆนะครับ นะครับ เดินไปเดินมาอยู่นี้นะครับ ทำไงดีล่ะ อืม โอ้โห ครับแบบนี้ก็มีโอกาสเสมอกันนะครับ เดินจน หมดเวลานะครับ เนี่ยครับ เอออีก นี่ครับ เจอของจริงก็เป็นอย่างนี้นะครับ เอาชนะยากนะครับ อืมครับ ก็คงจะหมดเวลานะครับ อ่ะ อย่างนี้มีโอกาสหมดเวลาเหลืออีกแปดกระดาน หกกระดาน สี่กระดานนะครับ ครับ ก็จบลงด้วยเสมอกัน สำหรับ กระดานที่หนึ่งครับ ห้ามหันกันไม่ลง เสมอกันครับ มาชมกระดานที่สองเลย โอ้โห กระดานที่หนึ่งห้ามหันกันไม่ลง กระดานที่สองต้องวางแผนใหม่แล้วสำหรับ สาวผู้จัดการนะครับ เตรียมการมาดี วันนี้จะต้องหาทาง เจาะฐาน หรือว่า เอาแต้มจาก อาจารย์ปู่ให้ได้นะครับ ดูหาดูทางว่า จะมีช่องทางไหนที่ เจาะฐานอาจารย์ปู่ได้ อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ ใกล้เห็นช่องทางแล้วครับ จัดการเลยทำลายฐาน นี่แหละครับ โยนให้กินเลย กินสองคืนนะครับ โอ้โห นี่อาจารย์ปู่พลาดมาแล้ว ให้กินแล้วครับ โยนให้กิน นะครับ ทิ้งให้กินแล้วก็ ไล่ นะครับ มีโอกาสเข้าฮอต นะครับ เข้าฮอตอย่างสะดวกโยธินเข้าไปเลยครับ ตรง นี่นะครับ ต้องอย่างนี้ อย่างนี้มีโอกาสชนะอาจารย์ปู่ได้ในกระดานที่สองนี้นะครับ อืม ยังไม่กินนะครับ ยังไม่หาทางกิน เดินฉากไปฉากมา เดี๋ยวอาจารย์ปู่ก็ จะหมดที่ไปเองนะครับ ยังไม่กินนะครับ เพราะถ้ากินแล้วมีโอกาสเสมอกันได้ ยังไม่กิน เดินฉากไปฉากมา นี่ครับ หลบไป นี่ครับ หลบอยู่นี้นะครับ ใกล้แล้วครับ อาจารย์ปู่กำลังจะ จนแต้มนะครับ หลบไปอีกครับ อืม ยับนะครับ ยังไม่กิน ยังไม่กินครับ จนกว่าอาจารย์ปู่จะเป็นฝ่ายให้กิน นี่นะครับ ให้กินแล้ว กินไปเลยครับ ฮอตกิน นี่นะครับ มันต้องอย่างนั้นนะครับ ต้องเอาให้เสร็จ กินสองไปเลย โอ้โห อาจารย์ปู่หมดแล้วครับ หมดลายแล้วอาจารย์ปู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผู้จัดการสาวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ นะครับ สาวผู้จัดการผู้จัดการสาวกระดานที่สามครับ กระดานที่สาม วันนี้เล่นสามกระดานนะครับ กระดานนี้เป็นกระดานที่สามกระดานสุดท้าย สาวผู้จัดการก็ขึ้นนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ้าชนะตานี้ก็โอเคนะครับ ผู้จัดการสาวก็จะเป็นฝ่ายกำชัยชนะ จัดการอาจารย์ปู่ได้นะครับ อืมครับ สวยครับ อืมครับ ต้องขออภัยคลื่นรบกวนครับ ครับระมัดระวัง สาวผู้จัดการไม่ยอม เพียงพล้ำง่ายๆนะครับ ก็ระมัดระวังเหมือนกัน อืม โอ้โห แบบนี้ก็ ลุยครับ มีโอกาสที่ดีกว่านิดนึง ไปแล้วครับ อืมอืมเข้ากิน ให้กินไหม โอ้โห อย่างนี้ก็ต้องกินฟรีอยู่ดีนะครับ อย่าเสียท่านะครับ เอ่อ จะเสียโอกาสนะครับ จากการกินฟรีแล้ว กิน นี่ครับ อืม ครับ หมากได้เปรียบแล้วครับ ผู้จัดการสาวสาวผู้จัดการมีโอกาสเป็นฝ่ายกำชัย นะครับ มีโอกาสเป็นฝ่ายกำชัยครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาถึงตอนนี้นะครับ โอ้โห ให้กินตะพื้ตะพือแล้วสำหรับ อาจารย์ปู่นะครับ ข่าวนี้ผู้จัดการสาวสามารถปราบอาจารย์ปู่ได้แน่นอน อืม ครับ จบเกม สาวผู้จัดการชนะอาจารย์ปู่ได้ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ